สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบูดีเคคือเก่าจ้ะ มื้อนี้พาพี่พาน้องออกทะเลจ้ะพี่น้อง มาหาขนมขนาดทะเล บ่เจอจ้ะ มาเจอ สายพันธุ์ มาเจอผักฟังฟันสิงโตนะคะพี่น้อง โอ้ยงามคัก อดใจบ่ได้ พี่น้องเบิ่งแน่ สวยงามมากเลยจ้ะ สวยงามมากเลยนะคะ เบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย มาสิอดใจได้ เพิ่นยังบ่ทันได้เป็นดอกซ้ำ นี่ สวยๆเลยจ้ะ ขาวจูนพูน น่ากินมากเลยพี่น้องเอ้ย ฝรั่งเพิ่นเอาไปเฮ็ดสลัดจ้ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับคนไทยนะบางคนเขาก็เอาไป เอาไปแกงจ้ะพี่น้องเอาไปแกงทำแบบ เดี๋ยวมาดามสิ สิแกงให้พี่ให้น้องเบิ่งจ้ะ จ้ะ หาขาวจูนพูนอยู่ กอนี่งามคักเลยพี่น้อง กอนี้สวยมากเลย หอยทาก หอยทากเพิ่นลุ่มแหบลุ่มกินเปิดมาหลายแท้พี่น้องเปิดมาหอยทากเต็มเลย อันนี้ต้อง ล้างแช่น้ำเกลือนานๆหน่อยนะคะเพราะว่ามันมีน้ำลายเนาะจ้ะเนาะ หอยทากเพิ่นมีน้ำลาย หลายหลาย โอ้ย พี่น้องขอสิให้เจ้าเบิ่ง เพิ่นมาลุ่มแหบ เบิ่งแน่ กอเดียว เบิ่งแน่พี่น้องกอเดียวได้นี่เพิ่นมาลุ่มแหบ <laughs> คือหลายกระเดียกระดอแท้ มันก็อยากกินคือกันเนาะนี่เนาะนี่ พี่เปิดมาอีกเจออีกเบิ่งแน่พี่น้องเต็มเลย เต็มเลยนะคะ ต้องล้างหลายๆน้ำในเด้ออันนี้โอ้ย หอยทากเพิ่นมาลุ่มกินพี่น้อง อ่อนๆเลย ว่าท่านได้เป็นดอก โอ้ สุดยอดเลยพี่น้องโอ้ยหอยทากดิพอยแม่คอยเอ้ย เต็มเลยบัดนี้ เบิ่งไหนพี่น้อง ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะ ครึ้มบ่มีแดดแต่เช้าๆพี่น้อง กรมอุตุเพิ่นก็แน่นอนเติบไว้เพิ่นบอกว่าอันแดดสิออกบ่ายสองว่าซั่นบ่ายสองแดดออกอีหลีพี่น้อง สุดยอดเลยกรมอุตุ นี่จ้ะพี่น้อง เอาหญ้าออกทำความสะอาดยังไปล้างมันจะง่ายจ้ะ อือแต่ว่าหอยหลายคักพี่น้อง อยู่ข้างล่าง เพิ่นมาลุ่มกิน เปิดพี่น้องมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่ แดดส่องคือสิบ่ชัด เห็นบ่ ต้นฟันสิงโตนะคะผักฟันสิงโตค่ะ สวยน่ากินเด้อพี่น้องเอาไปกินกับตำบักหุ่งสดๆนี่แซ่บคักพี่น้องเบิ่งแน่ โอ้ยน้ำลายไหล ตัดเอายังไงให้มันได้เป็นกอๆงามๆพี่น้อง จุกเข้าไปลึกๆให้ มันเกิดในทราย เกิดในดินทราย มา มาหาอันขนาดทะเลพี่น้องบ่มีเลยมิดซีรี มีแต่อัน ผักฟันสิงโตนี่แหละจ้ะ ช่องอื่นเพิ่นโกยเอาอัน ขนาดทะเล ช่องมาดามสิโกยเอาฟันฟันสิงโตพี่น้อง อืม อ่อนๆสวยๆ ทำความสะอาดไปพร้อมเลย ไปหอดบ้านจะมาได้ล้างยากพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจัง ไปหาอันคะน้าทะเลมาต้มจับฉ่ายคะน้าทะเลต้มจับฉ่ายแซ่บคักแล้วพี่น้อง สุดยอดเลย ต่อไปเนี่ยอันเก็บนี่อันอ่อนอันแก่ก็สิเอาเบิดได้พี่น้องเพราะว่าเอามาต้มจับฉ่ายแซ่บเพราะว่าต้มไปแล้วมันจะยุบหายหมดจ้ะพี่น้อง เสียดายถ้าเอาตัวอ่อนๆมาต้มอย่างเสียมันมันยุบหายหมด ไปบัดหลังอันอันแก่ๆก็เอาสิเอาจ้ะนี่มาเบิ่งก่อนพี่น้องก่อนนี่ก็สวยอีกแล้วจ้าผักเขาเคยกินพี่น้องผักเขาเคยกินเคยเก็บเนาะเห็นแล้วจะเดินผ่านไม่ได้นะคะน้ำลายแตกไปทาโลดพี่น้องเบิ่งแหน่สะออนบ่สวยงามมากจ้ะ โอ้ยก่อนนี่สุดยอดเลยพี่น้อง บ่ได้ขนาดทะเลก็บ่เอาเลยพี่น้องเอ้ย อันนี้คักว่าขนาดทะเลอีก โอ้ยมีแต่สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย บ่ได้ขนาดทะเลก็บ่เอาพี่น้อง เพราะว่าอันนี้ เวอร์วังมากค่ะ เห็นไหม เวอร์วังอลังการ นี่จ้ะ สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ย มีใครสะออนกับ มาดามบอพี่น้อง มาดามคือสะออนเท มีคนมีคนสะออนนำบอ สวยจะสวยมาก ปาดอีพ่ออีแม่ ปาดอีพ่ออีแม่ อ่อนกว่านี้สวยกว่านี้มีอีกไหมพี่น้องจ๋า มาเบิง มาเบิงมาส้มกันจ้า สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม พี่น้องเบิง สะออนน้ำข่อยบ่ สวย สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาดามพาลงทะเลจ้ะพี่น้องจ๋า วันนี้ก็เก็บภาพบรรยากาศ ทะเลมาให้เบิ่งจ้า ค่ะคลิปนี้มาดามก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะ มาเบิ่งคลิป ต่อไปว่ามาดามสิ พาพี่พาน้อง ไปไส โปรดติดตามตอนต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้จ้ะไว้พ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ